อ่ะเธออย่างงี้ดีกว่า
เอาอย่างนี้โอเคครับ
ไม่ต้องกลัว
เธอไม่ต้องดู
เดี๋ยวหนูดูเอง
เธอค่อยไปดู อืมซีดรอไว้ก่อน
อืม
นี่อันนี้แค่นิ้วก้อยอะค่ะ
ใช่นิ้วก้อยไม่เป็นไร
อืม อืมตัดทิ้ง
อืม
อืม
อ้าว ทรมานนะเล็บขบอ่ะ
อืม ก็ถ้าหนูไม่ดูแลแผลหนูก็จะต้องเป็นแบบนี้ บางทีถ้าเรามีแผลเราต้องปิดแผลทำแผลเนาะ การใส่ยาหนูก็ใส่เหมือนแบบยามก็ลอยอยู่ข้างบน เวลาหนูใส่รองเท้า
มันก็เปื้อนหายหมด
มัน ใช่ มันไม่ซึมหรอก อืม
อือหือ
ยังค่ะลูกยังยัง
อย่าเกรง
เอ้า
เออ ถ้าน้องเกร็งอ่ะเดี๋ยวพี่เอื้อมพี่เอื้อมก็จะกดน้ำหนักแรง เพราะว่าพี่เอื้อมต้องล็อกให้มันนิ่ง
อ๋อโอเค
นะจ๊ะ หนูไม่ต้องดู ยัง
อุ๊ยมันเจ็บมากมันแทงเข้าไปแบบเจ็บมาก
เดี๋ยวพี่เอื้อมขอตัดความยาวก่อน
เจ็บเลยอะ
สู้ๆแล้วกัน
เดี๋ยว
อือหือ
อะไรนะ
อือหืออย่าอย่าดึงเขา
ยัง
ไม่ดึงไม่ดึง
อืม
พี่ไม่ดึงแต่แค่
พี่ไม่ดึง
แต่พี่ก็พูดไม่รู้เรื่องนะตอนเนี้ย
อืมอือหือ
อือหือ
พี่ไม่ดึงแต่พี่ต้องสู้นะจ๊ะ
ใช่
อึบไว้
ยัง
อึบไว้อึบไว้ โอ๊บอย่าดึงค่ะ
อืม อืม อืม
อืม ออกแล้วออกแล้วโอ๊บออกแล้ว
ออกแล้ว
ออกแล้ว
ออกหมดแล้วใช่ไหมครับ
อืม
อ๋อโอเค
อื
อ่ะ ดูนะ
ม
คราบในนี้
ผมแป๊บนึงนะผมยังไม่อยากดู
ไม่อ่ะแต่ก็คือหนูหนูดูในคลิปไง
อ่าโอเค
หนูหลับตาไว้ก่อน คราบอย่างนี้ หนูจะต้องกดด้วยการเอาสำลีกดเข้าไป ลูดหนองหรือคราบที่มันไม่สะอาดออกแบบนี้ เอามือกดดึง
ใช้อะไรเป็นการมือกดลงไปเลยใช่ไหมครับ
สำลีหมุนเป็นก้อนกลม
โอเคครับ
ๆ อันนี้ลอกด้วยการกดแล้วก็ดึง อ่ะ เสร็จ สุดสวย ปิดคลิปเพียมหน่อย สุดสวย